Mercedes Benz GLC ปี 2026 มาถึงแล้ว และได้กำหนดนิยามใหม่ ให้กับความเป็น SUV หนึ่งในรุ่นที่ขายดีที่สุดของแบรนด์ทั่วโลก GLC โดดเด่นเสมอในเรื่องความสะดวกสบายสไตล์ และสมรรถนะ และในเจเนอเรชันใหม่นี้ Mercedes ได้ยกระดับไปอีกขั้นด้วยดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยวห้องโดยสารที่หรูหรา และล้ำสมัยขุมพลังไฟฟ้า และเทคโนโลยีความปลอดภัย และระบบช่วยขับที่เป็นมาตรฐานใหม่ของคลาสนี้ เพียงแรกเห็น GLC รุ่นใหม่นี้แสดงถึงความสง่างามทันสมัย พร้อมความสปอร์ตกระจังหน้า Mercedes แบบใหม่ มาพร้อมลวดลายดาว 3 มิติประกบด้วยไฟหน้าดิจิตอลเลดที่ปรับได้ตามสภาพการขับขี่เส้นสายตัวถังคมชัดออกแบบ ให้ลู่ลมมากขึ้น แต่ยังคงรูปลักษณ์ทรงพลังฝากระโปรงหน้ายาวหลังคาไหลลื่นทำให้ได้สัดส่วนแบบสปอร์ตส่วนท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงเพรียวเชื่อมต่อด้วยเส้นไฟพาดกว้างสร้างความรู้สึกมั่นคง และหรูหราล้ออัลลอยมีให้เลือกสูงสุด 21 นิ้ว พร้อมแพ็กเกจ AMG ที่เสริมความดุดันสำหรับคนที่ต้องการสไตล์สปอร์ตยิ่งขึ้น เมื่อก้าวเข้ามาภายในจะพบกับห้องโดยสารที่สะท้อนเอกลักษณ์ของ Mercedes อย่างแท้จริง GLC 2026 ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับ ความหรูหราดั้งเดิมวัสดุคุณภาพสูงอย่างหนังแนบไม้แท้ และอลูมิเนียมถูกเลือกใช้อย่างประณีต พร้อมไฟ Ambient Light 64 สีให้เลือกสร้างบรรยากาศตามอารมณ์แดชบอร์ดติดตั้งหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาด 11.9 นิ้วมาพร้อมระบบ MBUX เวอร์ชันใหม่ ที่ใช้งานง่าย และตอบสนองรวดเร็วด้านหน้าผู้ขับเป็นจอดิจิทัล 12.3 นิ้วที่สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามความต้องการเบาะนั่งทุกตำแหน่งได้รับการออกแบบใหม่ เพื่อรองรับและให้ความสบายสูงสุดเบาะคู่หน้ามีระบบทำความร้อนระบายอากาศและนวดผู้โดยสารด้านหลังได้พื้นที่วางขามากขึ้นจาก ฐานล้อที่ยาวขึ้นเบาะหลังเอนได้เพื่อเพิ่มความสบายในการเดินทางไกลพื้นที่เก็บสัมภาระก็ขยายมากขึ้น รองรับการใช้งานครอบครัว หรือการเดินทางระบบเสียงเบอร์มุสรอบทิศทางหลังคากระจกพาโนรามาและแท่นชาร์จไร้สายช่วยเติมเต็มความสะดวก และหรูหราในทุกมิติ ด้านสมรรถนะ GLC 2026 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ไฟฟ้าหลากหลายรุ่น เริ่มต้น ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบ 4 สูบมาพร้อมระบบ MILD Hybrid กำลังประมาณ 255 แรงม้าสัมหัก รับใครที่ต้องการทั้งแรงและประหยัดรุ่น Plug-in Hybrid อย่าง GLC 300e ให้กำลังรวมราว 320 แรงม้า พร้อมระยะทางขับด้วยไฟฟ้าล้วนกว่า 60 กิโลเมตร ส่วนรุ่นสมรรถนะสูง AMG GLC 43 และ AMG GLC 63 SE Performance มีกำลังเกิน 400 และถึงกว่า 600 แรงม้า ตามลำดับ มอบประสบการณ์ขับขี่ที่เร้าใจ สุดขีดทุกรุ่นทำงานรวมกับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC ที่ให้การยึดเกาะ และความมั่นใจในทุกสภาพถนน การขับขี่ GLC รุ่นใหม่ นี้คือการผสมผสานความหรูหรากับความคล่องตัวระบบกันสะเทือนถูกปรับแต่ง เพื่อซับแรงสะเทือนได้ดีแต่ยังคงการควบคุมที่มั่นใจในโค้งระบบช่วงล่างแบบถุงลม Air Suspension มีให้เลือกเพิ่มความนุ่มนวลและสามารถปรับความสูงของตัวรถได้ตามการใช้งานพวงมาลัยตอบสนองฉับไวการเก็บเสียงในห้องโดยสารยอดเยี่ยมแม้ใช้ความเร็วสูงรุ่น Plug-in Hybrid ยังสามารถขับด้วยไฟฟ้าอย่างเงียบสงบในเมืองเติมเต็มความรู้สึกหรูหราและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเรื่องความปลอดภัย Mercedes ไม่เคยทำให้ผิดหวัง GLC 2026 มาพร้อมชุดระบบช่วยขับครบครันทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติอัจฉริยะระบบช่วยประคองเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังรุ่นใหม่ ยังมาพร้อมระบบขับกึ่งอัตโนมัติที่สามารถช่วยควบคุมการเร่งเบรกและพวงมาลัยในบางสถานการณ์โดยผู้ขับยังคงเป็นผู้ดูแลหลักราคาของ GLC 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 1.7 ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นรุ่น Plug-in Hybrid จะอยู่ราวๆ 1.9 ล้านบาท ส่วนรุ่นสมรรถนะสูง AMG อยู่ในช่วง 2.2 2.8 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่น แม้ราคาจะไม่ถูกแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความหรูหราเทคโนโลยี และสมรรถนะที่ครบทุกด้าน โดยรวมแล้ว Mercedes Benz GLC 2026 คือ SUV ที่ผสมผสานดีไซน์เหนือกาลเวลาเทคโนโลยีล้ำสมัย และขุมพลังที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการไม่ว่าคุณจะเน้นความสบายความประหยัด หรือสมรรถนะรุ่นใหม่นี้มอบให้ครบถ้วนในแพ็กเกจเดียว ถ้าคุณชอบรีวิว Mercedes-Benz GLC 2026 และอยากติดตามรถใหม่ๆ เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง และรอชมคอนเทนต์ใหม่ ได้ที่ช่อง AutoVision ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้า